แบกก็ได้ก็ได้
มันไม่โนละมาให้เหรอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Centralplaza อุดรนะคะ ก็มาดูเขาแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลก ตอนนี้ก็ไทยก็ชนะไปหลายหลายเซตแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับ <laughs> เอาดีเนี่ยอยู่กับโฟ อยู่กับเจี๊ยบ เออ มันกำลังแบ่งซูกิชิกันอยู่ <laughs> ไม่ให้มาดูตะกร้อมาดูซูกิชิอะไรของมัน อันนี้เขาก็ซ้อมกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลง พักสนาม ว่าอยากไปดูฝั่งนู้นมากเลยสนุกมากเลย จะบอกว่ามันมากแต่ว่า คนเยอะดี แล้วกลับบ้านเราไปแล้ว bye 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 หน่อย โอ้ย bye หน่อย